ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนครับ ภารกิจของการเคหะแห่งชาติไม่ใช่เพียงแต่สร้างบ้านให้เสร็จเท่านั้นครับ แต่เราจะมุ่งเน้นสร้างบ้านที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นบ้านของทุกๆคน และจะต้องเป็นบ้านที่ปลอดภัยและมาตรฐาน มีสังคมที่น่าอยู่ มีชุมชนที่น่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศน้ำก็ต้องเป็นสภาพที่มีความปลอดภัยเสมอครับ เพื่อพัฒนาสู่เป้าหมายที่ยั่งยืน การเคหะแห่งชาติเรายังต้องคิดและพัฒนาที่อยู่อาศัยให้สอดรับกับวิถีชีวิตของคนไทย ภายใต้มาตรฐานที่เป็นสากลครับ และเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้เพียงหน่วยงานเดียวครับ เราต้องใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางแห่งความยั่งยืน เพราะฉะนั้นการเคหะแห่งชาติจะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนครับ กิจกรรม CSR ของการเคหะแห่งชาติจะดำเนินและพัฒนาต่อไปครับ เพราะเราคิดเสมอว่านี่ไม่ใช่ภารกิจหรือหน้าที่ครับ แต่เป็นความรู้สึกและจิตวิญญาณที่เราอยากตอบแทนสังคมไทย
การเคหะแห่งชาติจะร่วมเคียงข้าง สร้างเสริม เติมฝัน และร่วมสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืน